เมื่อเสือดำเดินเข้าไปท่ามกลางฝูงกวางมันกลับไม่โจมตีพวกนั้นเพราะในป่าแห่งนี้มีกฎเหล็กข้อหนึ่งเมื่อระดับน้ำลดต่ำกว่าหินแห่งสันตินั่นหมายความว่าฤดูแล้งได้เริ่มต้นขึ้นแล้วและในช่วงเวลานั้นสัตว์กินเนื้อทุกชนิดห้ามล่าโดยเด็ดขาดหากสัตว์ตัวใดฝ่าฝืนกฎมันจะกลายเป็นศัตรูกับทั้งป่านั่นจึงเป็นเหตุผลที่สัตว์ทุกชนิดสามารถดื่มน้ำจากบ่อน้ำเดียวกันได้อย่างสงบแต่ความสงบสุขนั้นอยู่ได้ไม่นานเมื่อเสือปรากฏตัวขึ้นเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อดื่มน้ำเขามาเพื่อล่าเด็กชายคนหนึ่งเพราะครั้งหนึ่งพ่อของเด็กชายได้ทำลายดวงตาข้างหนึ่งของเสือในตอนนั้นด้วยกฎของป่าและการปรากฏตัวของฝูงหมาป่าทำให้เสือไม่สามารถลงมือได้แต่ก่อนจากไปมันได้เตือนหมาป่าว่าเมื่อภัยแล้งสิ้นสุดลงเมื่อสายฝนหวนกลับมาในวันนั้นเด็กคนนี้จะต้องตายไม่นานฤดูฝนก็กลับมาอีกครั้งแต่คำพูดของเสือยังคงฝังแน่นอยู่ในหัวใจของฝูงหมาป่าทั้งฝูงก็เริ่มกระสับกระส่ายเด็กชายที่เติบโตมากับหมาป่าได้ยินเสียงกระซิบเหล่านั้นและเขาก็เริ่มตระหนักได้ว่าทุกคนกำลังตกอยู่ในอันตรายเพราะเขาดังนั้นเขาจึงตัดสินใจออกจากป่าเสือดำผู้เป็นทั้งครูและผู้พิทักษ์ของเขารู้ดีว่าตอนนี้มีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่สามารถช่วยเด็กคนนี้ได้เด็กชายกล่าวอำลากับหมาป่าที่เลี้ยงดูเขาเสมือนแม่แล้วก้าวเดินไปยังโลกของมนุษย์แต่เขาไปได้ไม่ไกลเสือดำก็สัมผัสได้ถึงอันตรายเด็กชายยังไม่ทันได้ตั้งตัวเสือก็พุ่งเข้าโจมตีเพื่อถ่วงเวลาให้เด็กชายเสือดำต่อสู้กับเสือด้วยพลังทั้งหมดที่มีแต่เขาไม่อาจเทียบได้เพียงชั่วครู่เขาก็ล้มลงกับพื้นและตอนนี้เสือก็กำลังไล่ล่าเด็กชายเด็กชายวิ่งหนีสุดชีวิตเบื้องหน้าคือหน้าผาสูงชันการกระโดดลงไปอาจช่วยชีวิตเขาได้แต่เสือกลับเร็วกว่าในวินาทีสุดท้ายฝูงวัวก็พุ่งชนเข้ากับเสืออย่างจังมันเสียหลักนั่นจึงเป็นโอกาสให้เด็กชายหนีวัวที่ตื่นตระหนกแตกกระเจิงไปทุกทิศทางทันทีที่ฝูงแยกออกเสือก็เห็นเด็กชายอีกครั้งเด็กชายก็กระโดดคว้าเขาวัวแล้วหายไปในทุ่งกว้างพร้อมกับฝูงวัวเสือโทษฝูงหมาป่าสำหรับความล้มเหลวของตนด้วยความโกรธแค้นมันฆ่าหัวหน้าฝูงหมาป่าและโยนร่างของเขาลงจากหน้าผาขณะเดียวกันเด็กชายก็มาถึงเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งสถานที่ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนทันใดนั้นเขาก็สังเกตเห็นคราบงูที่หลุดลอกอยู่ใต้เท้ามันใหญ่โตจนน่าเหลือเชื่อแต่เขาก็เมินเฉยและเดินต่อไปบรรยากาศรอบตัวค่อยๆน่าหวาดกลัวยิ่งขึ้นแต่เขายังไม่รู้เลยว่าเขาได้ก้าวเข้าสู่อาณาเขตของใครความหวาดกลัวทำให้ร่างกายเขาแข็งทื่องูเหลือมยักษ์ค่อยๆเลื้อยเข้ามาอย่างเงียบงันแต่มันไม่ได้กลืนเขาทันทีดวงตาของมันมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ทันทีที่เด็กชายสบตากับมันเขาเห็นอดีตทั้งหมดของตนเองเขาจำได้ว่าเดินทางไปกับพ่อมาตั้งแต่เด็กคืนหนึ่งพ่อของเขาก่อไฟในถ้ำเปลวไฟนั้นก็ดึงดูดเสือเข้ามาพ่อเผาดวงตาซ้ายของเสือแต่ไม่อาจรักษาชีวิตของตัวเองไว้ได้เสือที่บาดเจ็บก็หนีไปไม่นานหลังจากนั้นเสือดำก็ได้พบเด็กคนนั้นแต่มันไม่สามารถเลี้ยงดูเขาเพียงลำพังได้จึงมอบเขาให้ฝูงหมาป่าแต่ในขณะเดียวกันนั้นงูเหลือมยักษ์ก็ได้รัดร่างของเขาไว้จนมิดแล้ว